สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้ผมสิพาพี่น้อง มา เฮ็ดวิธีการดักนกครับพี่น้อง พี่น้องหลายคนเพิ่นอยากให้ เฮ็ด ให้บอกวิธีการดักนกให้เบิ่งเนี่ยครับพี่น้องดักนกนำ นาน้ำหนองจั่งซี้ครับพี่น้องผมก็เลยนี่ครับผมได้อันนี้มา บ่วงกอมก่อย กอมเกาะ นี่ครับพี่น้องก็สิคือฮู้จักอยู่ครับพี่น้อง นี่ตัวนี้ดักนกนี่บ่ค่อยผ่านครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิมาบอกวิธีการดักนกแบบใดสิให้ได้โตครับพี่น้อง แต่ว่าก็สิบ่ได้ดัก เอานกให้พี่น้องเบิ่งนะครับมาบอกวิธีซื่อๆครับเพราะว่าผมบ่แน่ใจมันสิถืกนกหยังครับพี่น้องเพราะว่า นกมันก็มีหลายชนิดนะครับมีทั้ง นกคุ้มครองแล้วก็บ่คุ้มครองแต่ว่ามื้อนี้สิมาบอกวิธีการดักให้พี่น้อง หลายคนเพิ่นอยากเห็นครับพี่น้อง ว่าดักนกหน้าแล้งนี่ดักจังใดครับพี่น้องดักจังใดนกมากินปงกินปลาจังซี่ครับพี่น้องน้ำนงน้ำหนองเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไป ลุยกันครับว่าเฮาสิเฮ็ดวิธีใดนะครับเดี๋ยวสิบอกวิธีดัก แค่หลังเดียวก็ถืกครับพี่น้องคันเฮาดัก ถืกหม่องมันครับว่ามันสิอยู่นำจังใดเดี๋ยวผมสิพาไป สังเกตแล้วก็ไปเบิ่งกันครับว่า ดักจังใดบ่มีพลาดครับไปลุยกันครับเลยครับ นี่ครับผม เลาะหนองจังซี่ นกมันสิมาหากิน ปลาครับพี่น้องแล้วน้ำมันสิเริ่มแห้งเนาะครับเลาะหนองเลาะห้วยจังซี่ วิธีการเฮาสังเกตเบิ่งได้ครับพี่น้อง นี่ครับ หม่อง นี่เป็นคล้ายๆเหือไผ่ครับพี่น้องเหือไผ่ แบบเป็นคลอง คลองมันเล่นมันสิย่างมันเลาะนี่คันมันมีคลอง หม่องมันอยู่มันสิเป็นจังใดหม่องมันมาหากินนี่ครับพี่น้อง ผมสิเบิ่ง นี่ครับคือฮอยเขามาหากินครับพี่น้องเนี่ย เขามาหาเนี่ยหากินแมง กิหลอกิซ้อนน้ำหมูนี่ครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับฮอยเขามาหากิน ฮอยเขามาหากินเขาก็สิย่างเลาะนี่แหละครับพี่น้อง นี่เขาสิย่างเลาะนี่ เขาสิย่างเลาะเลาะกรอบๆเดี๋ยวผมสิพาพี่น้อง ดักไว้หม่องนี้ ดักไว้หม่องนี้เลย นี่ครับเขาสิย่างมาหากินน้ำหมูนี่เขาสิย่างผ่านไปนี่แหละครับพี่น้องย่างน้ำกรอบๆผ่านไปสิ ผ่านไปสิ ดักไว้นี่ นี่ครับมีฮอยเขามาเคลียร์กินนะครับพี่น้องฮอยเขาเคลียร์กินนก เดี๋ยวไปตัด แนวมากั้นไว้จังหน่อยครับ เฮ็ดคลองนกครับ ตัด อันใบไม้ไปใส่จังหน่อยครับพี่น้องเฮ็ดเป็นคลองมัน ครับเขาจะไปบังคับทางมันยัง ครับผมเดี๋ยวพาเบิ่งวิธีการดักโดยละเอียดเลยครับพี่น้อง ดักคล้องนี่ นี่ครับคล้องมันเรียบร้อยแล้วครับ นี่ ตัวนี้เป็นตัวผูกมันนะครับพี่น้อง ตัวนี้เขาจะผูกไว้กับอันนี้ ผูกก่อน นกมันจังบ่พาบินไปครับพี่น้อง นี่ครับ บ่ให้เขาเห็นเชือกเขาพี่น้อง เปียกแล้วกัน เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆกัน นี่ครับผม นกมันสิไปคล้องนั่นเลยครับพี่น้อง คล้องนั่นเลยคล้องที่เขาเฮ็ดไว้ครับมันสิไปมองได้สิพี่น้องมันสิบ่ไปครับแล้วก็สิหมุนลอดไปนี่เลยครับพี่น้อง สิเรียบร้อยเลยครับพี่น้องนี่ครับวิธีการดักนกครับพี่น้อง ให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งนำกันครับพี่น้องหลายคนอยากเห็นครับ ว่าดักนกน้ำหิมน้องช่วงน้ำน้อยๆน้ำคอนๆน้ำ สระน้ำหยังเฮ็ดจังใดนะครับเอา วิธีการดักนกมาให้พี่น้องชมนำกันครับพี่น้อง นี่ครับผมถอยมาให้เบิ่งระยะไกล เพื่อก็สิไปตามคลองนะครับพี่น้อง ไปตามคลองที่เอาเฮ็ดไว้นะครับพี่น้อง เพิ่นจะบ่ค่อยลงปานใดดอกมันก็สิย่างหากินน้ำถึง เรียบร้อยครับพี่น้อง ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ เอาวิธีการดักนกง่ายๆมาให้พี่น้องเบิ่งครับโดยอุปกรณ์ธรรมชาติที่เรา สามารถเฮ็ดได้ครับพี่น้องไม้ไผ่กับด้ายเส้นเดียวเขาก็เฮ็ดได้แล้วแล้วก็เขาก็มาดักตามหิมน้ำหิมหนองที่ น้ำมันเริ่มเหลือหน่อยแล้วนกมันสิมาหากินปูกินปลากิน แมงกิลอกิซ่อนกินหอยกินหยังไปตามธรรมชาติเขา แต่เขาอยากกินนกเขากะ นะครับผมวิธีการดักผมกะ พาพี่น้องมา เฮ็ดนำกันนะครับพี่น้องหลายคนอยากเห็นแต่ว่า ดักนกเลยก็สิบ่ได้ให้เบิ่งครับพี่น้อง แต่ว่าผมเอาวิธีการดักแบบง่ายๆ ที่ได้ผล ที่ว่า 100% ก็ได้ครับพี่น้อง ถ้ามีนกนะครับพี่น้อง มื้อนี้หากินแบบบ้านๆ ก็ต้องลาไปก่อนครับพี่น้อง ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคือเก่าครับผม ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ จั่งบ่พลาดคลิปครับผม ก็เอาวิถีแบบบ้านๆ หรือความอิหยังก็ความเป็นอยู่เนาะครับ วิถีแบบบ้านๆ อุปกรณ์หากินมาแชร์มาให้พี่น้องเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ก็นี่ครับ เป็นวิธีการหาอยู่หากินแบบบ้านๆ เฮาครับ มื้อนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ